ได้เยอะๆหน่อย นะโยม
รอมวย เออรอมวยเดินเบื่อมาเลย
ไล่สดไล่สด
ไลฟ์สด เวทีบ้านๆสมแซมให้บ่จ้า เออมานะ นะเออกับปลาโจร
รอเนี่ยกล้วยมาเนี่ย
คุยกันแม่
กล้วยเลยกันนะเนี่ย เราแต่ครับมาเจ็ดที่ไปไงไก่โจรมาเจ็ดกี่ดุ้ง
เออเปอไงเบิกไก่
ฮัลโหลทำไมแต่จ้าเออ เออ โอเค
เออ
ต้องกิน
ปลาโจรก่อน
หิวสักสิบโต้ไปหอดเลย
ไตลายอยู่นี่
นี่ปลากำลังถึก
มันมันมัน
เออเดี๋ยวยายจ้าด้วยเหรอจี้ ผมพี่ก็กันยาแล้ว
ไปไงไปไง
โอ้กาโจรผืน ปลาโลดตัวนี้
เออกี่ดุ้งเลยลุง รับเออมาเจ็ด
อยู่แล้ว
อะไรฮะเวเรือรอมวยตื่นเพื่อมาเลย
กากำลังแซงนะกาแซงนะ
แรง ยาแต่ตั้งก็พูดว่า
แต่มากับปืนแปลง
โอ้ ที่บ้านๆนี้ อาจุก อาจุกแล้วก็ได้กี่
นายเรเวลคุณจะว่าเวีย
เอ๊ะ
ตาตาจะว่าเวีย
ตาแรกก็เสียนแล้วไหม นี่ฮะ ที่ว่าหูรวยหูแล้ว เออตาบรา
ก็เด็กแม่เนาะเออก็ปั้นโตเดิน
นายกระโจนกระโจน
เฮ้ย ยืนมอง
โอ้ยเสียเพ้อกล้องนะ กล้องไอ้เสียเพ้อ
ไม่
เป็นร้อยห้าสิบอันนี้
เออแกะแกะกล้องเลยบงโอ้บงแล้ว พัน พัน พันราสิบ
ปลาอะไร
การรับ
พันหนึ่งร้อยห้าสิบพันสอง
เนี่ยพันหนึ่งร้อยห้าสิบลูกครับแผงออกใหม่เลยชวด <laughs> เออ
เสด็จกันคืออ่ะ อ้าวเอ๊ะวะ
ราคาว่าพี่น้องโอ้ย
เออ
ทีละห้าหกสิบตัวนี่กินหมดวะนี่
มาเนี่ยรอบรอบหนึ่งโอ้มัน
ไอ้ไร
มันอยู่
ไอ้ไร
ลงตาเตียวันนี้
เออกี่กี่ใครแล้ว ปลาโจรกี่เพ้อ เออแห่แห่พัน เออ
แห่เลย
เออ แห่แห่พันห้าเนี่ย
ลอยเองเนาะ
มันมันแห่พันมา
ไปก็ดิ
มวนมวนมวนพี่น้องเอ้ย เอ้ยมาน่ะเลยแซมซ้าย จอบไว้จ้า เอ้ยชีวิตบ้านๆมาให้ ฮะ
ไม่ผมกายโจ้เรากับไหล
เจลาเปอร์ เด็ด
ฝาโจเด้อ
เอาโจเด้อไป
เอานะฝาโจ
ไม่สิจะไปบอกเลย